ลาปูบครับ
สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Larbpoop Channel กลับมาอีกครั้งกับปราบชวนเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้พิเศษมาก วันนี้คนเราเยอะมากทุกคนมาเร็ว มาเร็ว สวัสดีครับ DIVINIZE Treasure มาเกือบครบเลยขาดพี่วุฒิคนเดียว
พี่วุฒิคือใคร
วุฒโตวุฒโตสั่ง
ให้ตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้ ตรงตรงนี้
ตรงนี้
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 ตอนแรกแบบก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ สี่ห้าคน หกคนประมาณนี้
พอดีวันนี้เรามีโอกาสได้แบบมาทำงานที่ทะเลอะไรเงี้ยครับเราอยู่กันครบพอดีก็เลยแบบว่าเออเอาเอามาเล่นกันให้ครบๆเลยแล้วกัน
ก็แอบท้าทายว่าเล่นมืดๆกับที่ทรายมันแฉะ
คือผมอยู่ทะเลแต่ผมไม่ค่อยได้ไปทะเลแล้วผมก็มาทะเลแล้วผมก็ดีใจที่มาทะเล
ปราบชวนเล่น อี พี ที่หนึ่งที่ทายเพลงใช่ไหมวันนี้ก็เลยเชิญทุกคนมานะครับเป็นปราบชวนเล่น อี พี ที่สอง
วันนี้เราจะย้อนยุคกันนิดนึง
เราจะชวนไปจับกบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โดดยาง
โดดยาง
ยางอยู่นี่
อ่ะแล้วปราบเป็นคนร้อยเองด้วยใช่ไหม เออ
โอ้ยตาย
อะไรวะเนี่ย
กระโดดยางนะอะไรแบบนี้ผมก็แบบอ๋อคืออะไรนะ <laughs> ก็ไม่รู้
อ่ากระโดดยางไม่ค่อยถนัดครับถนัดอีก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 เรื่องหนึ่งมากกว่าครับ
เป็นแชมป์อยู่เหมือนกันนะตอนเด็กๆที่กระโดดอะไรเงี้ย
มันมาก
ปราบชวนเล่นค่ะ
เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม
ซึ่งเราแบ่งแล้ว
แบ่งแล้ว
ใครโยกกับพร้อม
สวัสดีครับชื่อเฟอร์รี่นะครับไม่ห้ามเลยเหรอครับไปไปไป
พี่ปินครับแล้วก็พี่ทิวเขาครับพี่ฟอร์ดพี่ปราบแล้วก็เฟอร์รี่สุดหล่อ
หันมาเจอไอ้ปิ้นอะกูรอดแล้วปึ้งอีเฟอร์รี่นี่ใจแบบอีเฟอร์รี่เหรออีเฟอร์รี่อีห่าไม่รอดแน่
เออก็ใจแป้วนิดนึงว่าเออจะแพ้ไม่ว่านี่อะไรเงี้ย
แล้วคนที่น่าจะร่วงก็คือเฟอร์รี่
ชนะแน่นอนครับยังไงก็ชนะ
พี่ริวะ
มุกเก่ามาก
พี่ริวะ
สวัสดีครับ ชื่อโยนะครับ เป็นเด็กใหม่ครับ
เฮ้ย
เลิกมั่นสักทีรำคาญ
สวัสดีครับ ชื่อแชมป์ครับ อะไร
มีพี่แชมป์ครับ พี่กอล์ฟมีพี่โอ แล้วก็มีพี่เต้ครับ
ชิลยังไงก็ชิลอยู่แล้ว
ก็โอเคกับทุกคนอยู่แล้วครับ
แสดงออกเป็นสีหน้าแทนได้ปะ
เดี๋ยวมันจะไม่ยุติธรรมถ้าแบบว่าปราบเป็นคนดำเนินรายการใช่ไหมวันนี้เราก็เชิญรุ่นพี่
สองคน
เออมานะครับก็คือพี่กันกับพี่กันนั่นเอง สวัสดีครับกัสกัสดีพีโกรธครับ
สวัสดีครับการครับดีเวอร์ชันรุ่นที่หนึ่งฮะ
อ่า
เราจะไม่โดดยางธรรมดา แต่ว่าเราจะมีการ quick change
เออ
quick change คืออะไรวะ เปลี่ยนชุดแบบไว เราจะทำการจับฉลากนะครับ เพื่อว่าจะดูว่าใครใส่ชุดไหน
มีกี่อันครับ
ฉลากทั้งหมดกี่อันฮะ
สิบสอง
สิบสองอันมีทั้งหมดกี่คนฮะ
สิบเอ็ด
ฮะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย
ให้พี่ก๊อฟกับน้องปราบปล่อยให้ชมกันก่อนว่าทีมไหนเป็นคนจับก่อนนะฮะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบคนแพ้จับก่อน
โอเค
ให้คนแพ้จับก่อน เชิญพิตตี้เชิญรางวัลจับฉลากหน่อยฮะ
ชุดจินนี่สีฟ้านะครับ
โอเค
ชุดกระโปรงกุหลาบจ้า
ชุดงู
จินนี่สีเหลืองนะโอ้ชุดคลุมจีน
สิบสองครับ
ชุดสิบสองคือชุดอะไร
ชุดสิบสองคือชุดอะไรเอ่ย
ชุดสิบสอง
ถอดเสื้อโอเครับปู
ค่อยๆเปิดครับ
ชุดไทย
ชุดไทยโจงกระเบนสำหรับน้องปราบนะครับมาที่น้องเฟอรี่เสื้อคลุมญี่ปุ่นนะครับกิโมโนกิโมโนสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นทำไม
จินนี่น้ำเงินชุดที่หนึ่งเสื้อกั๊ก
ชุดไทยผ้าถุงโอเค
ชุดอินเดียนะครับ
ชุดอินเดียนะครับเราขอเวลาแป๊บหนึ่งในการ quick change บอกเลยว่าแป๊บเดียว
ไป
ไปน้องงัว
เป็นสาวเต็มตัวขึ้นค่ะ
อย่าอย่าตัดออกนะตัดออก
ปราบชวนเล่นครับ
ก็ดีครับยูนิเซ็กครับยูนิเซ็กครับ
ชุดตัวเองก็เป็นชุดที่แบบคุ้นชินอยู่แล้ว เพราะว่าเราผ่านจุดนั้นมา
ชุดไทยกูไม่เอา ชุดไทยกูไม่เอา ปึ้งชุดไทย
ทีมงานบอกว่าถอดเสื้อผมนี่อึ้งอึ้งว่าไม่คิดว่าจะถอดเสื้อเลยใช่พี่เต้ครับขอชุดบัวได้ไหมครับ
คิดหนักเลยอะ
พูดถึงชุดตัวเองน่าจะเป็นชุดที่แซ่บแซ่บที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะเราต้องทำเต็มที่ครับ
ได้ทางนู้น
ยังยังอีก
ปราบชวนเล่นค่ะ
อ่าผ่านไปแล้วนะครับกับแฟชั่นโชว์โชว์ชุดของ
ใครชอบชุดไหนคอมเมนต์มาหน่อยเร็ว
พวกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ
ใครกระโดดหนังยางจะรู้ว่าจะมีตั้งแต่ E อีตะตูม E เข้า
E
E เอว E บุ๋มไหล E หัว และ E สูงสุดอ่าการกระโดดลอยลมคือการกระโดดไม่โดนหนังยาง ตาตุ่มจนถึง E L ห้ามโดนหนังยาง
ใช่ ถ้าสูงกว่า E L ขึ้นไปเนี่ย โดนได้
ปราบชวนเล่นครับ
นมป๊อกโกแลต
อย่าโดนนะ ไป
ซ้ำ
เฮ้ย เอ้ย
เอ้ย
เอว เออ
ไป
keep character เวลาโดดด้วยนะได้ชุดไหนไปอ่ะ
เอ้ย
ปราบชวนเล่นครับ
กี่เข้าครับกับทีม
เฮ้ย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 
เอ้ย เอ้ย
ไป
โอ้ย
เอ้ยมันมาเหนือว่ะ เฮ้ยอย่ามันจะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ปราบชวนเล่นครับ
ต่อไปเรามาถึง E L ใช่ไหมครับ
E L
ไม่สามารถโดนได้แล้ว
ห้ามโดน โอ้ย เฮ้ยเอ้ย
กระโดดยา
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยโดน
ตายตอนเอว โอเคไม่เป็นไรก็เพื่อนก็ตายด้วยกันหลายคนอยู่
โอ้ยได้ได้
เออเออแม่นางศรีสยาม โดนค่ะ โดนค่ะ ต่อไปทีมต่อไป
นมตะกะแลนะฮะเก็บไป
โอ้ยรอดรอดเออ
เอ้ย เอ้ย
งัวกระโดด
เอ้ยผ่านครับ
เฮ้ยโดน
โดน โอเค โอ้โห อีกนิดเดียวฮะ
มันไม่ผ่านเฉยเลย ได้ยังไงวะ
ปราบชวนเล่นครับ
ก็คือเมื่อกี้ฝั่งปราบอะเล่นก่อนไง แล้วเขาอะเขาดูไง
คือทั้งชีวิตของน้องเชอร์อะค่ะ กระโดดมาตลอดเลยอะค่ะ ก็เลยทำได้ค่ะ
อ่าอันนี้คือผู้รอดชีวิตของเรานะฮะเราจะไปต่อไปคืออี
อีบุ๋ม
อ่ะอันนี้ไม่ผ่าน
อันนี้ผ่าน
อันนี้ผ่าน อันนี้ไม่ผ่านนะครับ อ่าไม่ข้าม เออ
เฮ้ยเอ้ย เออผ่าน <laughs> ผ่านผ่านฮะทีมต่อไปฮะ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เอ้ย
มาครับคนที่ชุดกระฉับกระเฉงที่สุด
เอ้ย
ปราบชวนเล่นครับ
เลเวลต่อไปครับอีไหลนะ
หัวไหล
เอ้ยยังมาเนี่ยครับ
เออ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  เออ
ได้ได้ได้
ได้ทีมต่อมามาฮะเฮ้ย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 
เอ้ยผ่านครับ
หนึ่งสองสาม ไป โอเค
โอเคอ่ะ
ปราบชวนเล่น
ต่อไปคืออี
หัวเรียกได้ว่าเริ่ม advance เริ่มปราบเซียนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ผ่าน
ไม่ผ่านแล้ว
โอเค
เหมือนผมไปงอขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเกี่ยวไปครบอีกขาหนึ่งก็เลยกลายเป็นท่านี้เลย
ต้องฝากความหวังไว้กับน้องเฟอร์รี่คนเดียวนะครับ
คนเดียวเท่านั้น เอ้ย
ผ่านแล้ว
อ๋อเฟอร์รี่ ก็งั้นๆนะครับมันแค่ฟลุก
สรุปก็คือเฟอร์รี่แบกก็ก็งงๆกันไป
เอ้ยผ่านด้วย
ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ยผ่าน หนุ่มน้อยของเรา
อ่ะเขาบอกเป็นตัวท็อปครับ
เออเออ
ได้อยู่
ช่างดีดนม
โอเคมาถึงเลเวลสุดท้ายของเราแล้ว
สุดท้ายคืออีสูงสุด อีเกี่ยวคือการใช้นิ้วในการเกี่ยวแบบรวดเร็วนะฮะเราจะไม่ให้ช้านะเกี่ยวแบบรวดเร็วนะฮะ
เดียวได้นะครับนิ้วเดียว ฮึบ
เร็ววิ่งมาวิ่งมาเร็ว
เกี่ยวยังไม่ถึงเลยอะ
นิ้วเดียวเท่านั้น
เออได้ได้
เฮ้ย
ทำใจสักครู่
ไอ้ไม่ผ่าน
ได้ครับแบบนี้
ดิฉันนางสาววสันต์อินพุ่ม ดี พี จี สี่สิบแปด รุ่นที่หนึ่งขอประกาศจบการศึกษาเนื่องจากปัญหาสุขภาพกระโดดยางไม่ถึงค่ะ
ชนะสองคนนี้โดดผ่านคือทีมที่สองชนะไปเลย
แต่ถ้าโดดไม่ผ่านสักคนเท่ากับว่าเฟอร์รี่แบกทีมนู้นมาชนะนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคแล้ว ตอนนี้ทีนี้แหละทีนี้แหละสนุกแล้ว
ทีนี้แหละ
ดูตอนนี้ตอนนี้เฟอร์รี่รู้สึกยังไงครับที่เป็น survival อยู่
ชิวๆครับ
โอ้ชิวๆนะฮะ
ไม่ไม่ ทีนี้แขนยาวยังไม่ถึงเลย มานะ
โอเคนะครับฮึบไป
ไปไป ได้ได้
ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้เมื่อกี้นิ้วเดียว โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โรงพยาบาลเลยมันยังไงก็ต้องโรงพยาบาลมันแบบฟุ๊บ
ถ้าก้าวทำไม่ได้ก็คือแพ้แต่ ความสปิริตนะครับ อืม
สงสารน้องน้องมันแกงอะ
ไม่เสมอเราเรามีตาพิเศษเรียกว่าเรียกว่าอีตุกอีตุกคือการตวัดอย่างงี้ปั๊บปั๊บโดดให้ผ่านเริ่มก่อนนะฮะ อ่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะครับอ่า
เอ้ยไม่ผ่านนะฮะ เฮ้ยอุ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ เฮ้ยเฮ้ยผ่านผ่านเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองสาม ไม่ผ่านนะฮะ โอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียว
นั้นรู้สึกว่าไม่มีแรงเลยใช่มันเหนื่อยเหนื่อยถึงทั้งวันแล้ว
พี่ทิว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผ่าน
เท่ากับว่า
ผ่าน
เท่ากับว่าคนนี้พลาดคือพลาดเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าทีมที่สอง คือ
พลาดเลยแพ้เลยเพราะว่าตอนนี้ฝั่งนู้นมีสองคนแต่ฝั่งนี้ยังมีศูนย์แต้มอยู่ เท่ากับว่าสองคนนี้ต้องโดดให้ได้ทั้งคู่นะครับ
นะฮะ
และผู้ชนะก็คือทีม นั่นเอง
เอาจริงผมไม่เคยกระโดดอะไรแบบนี้เลยนะครับเฉยๆนะครับผมว่าแบบ
บอกไปเบเบ
เบเบ
ชนะดิพี่มันจะเป็นใครอ่ะ
บอกแล้วว่าทีมปรับเก่งไม่ใช่ปรับ
ชนะชนะแบบแบบงงๆ
พวกเราอ่ะคือรู้แอบแอบจับฉลากกันอยู่แล้วแอบน้อยออกไว้ตั้งนานแล้วว่าจะอยู่จะอยู่ด้วยกันเราเอาเวลามากระโดดยางใช่เราใช้เวลาสองปี
สองปีในการ
เราเรารู้มาก่อนแล้วว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันใช่ใช่ครับก็เลยเราชนะ
และทีมที่แพ้
โดดทะเลโดดทะเลโดดทะเล
โดดทะเลเหรอโดดทะเลเหรอ
ให้ยืนนะทะเล
ปราบชวนเล่นครับ
แพ้ได้ไงวะเฟอร์รี่นะแพ้ได้ไงวะ กูแพ้มาได้ไงเนี่ย
ขออนุญาตเป็นล่ามนะครับ
เมียงไพรตุ้ม
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องเหลืองค่ะ
ก็ได้ประชาเด็กบริกำนักจิบแรกบริแค่นั้น
ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้มาประเทศไทยเราไม่ต้องกักตัวค่ะ
啊，你好，我我是我是韩国人，在在韩国没有没有การละเล่นแบบนี้มัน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 เบเบ ที่ชนะไปก็บอกผู้ห่าวผู้ห่าว
อ๋อ
มา มามามา อ่า
น่ารักมาก
มามามา
ปราบชวนเล่นครับ
ตอนนี้กำลังจะเริ่มบทลงโทษกันแล้วนะครับบทลงโทษวันนี้คืออะไรครับ
คือเราจะให้เขาแบบดำน้ำดูปะการังแบบจะพาไปดำน้ำเองอ่า
ดำน้ำดูปะการัง เรามาดูว่าปะการังของเขาจะเป็นยังไงนะฮะ
ส่วนมากสีดำครับ
เป็นไรอ่ะ
อีเด็กมันจะถีบเราปะวะ
กับพี่แชมป์แบบรู้สึกว่าแบบอยากผลักให้ตกน้ำยังไง
ชนะได้อะไรก็ได้ความสะใจนะครับถีบคนตกน้ำ
ก็สงสารพี่เขาครับกลัวเขาเจ็บ
พูดถึงเรื่องการผลักพี่แชมป์หนักมากเลยผลักไม่ไปอ่ะ
สะใจที่เห็นอีกทีมหนึ่งเปียกสะใจมาก
ภาพตัดไปทีคือตกจมน้ำไปแล้ว
สัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกไงกับบทลงโทษนี้
มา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 
ยังยังยัง อ่ะอ่ะ ใครแพ้ สรุปใครแพ้ โกรธอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ย
ปราบชวนเล่นครับ
เย้ ทุกคน วันนี้ก็ เหนื่อยพอสมควร เหนื่อยมากครับโอ้ยเฟอร์เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อยู่นิ่งๆก่อน
ขอบคุณทุกคนมากครับเฮฮามากจริง ๆ ก็สนุกมากแต่ก็เหนื่อยด้วย
สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้ว ก็อย่าลืมกด กด กด และอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไป
ลาปูครับ
Don't forget that boy.